หนาวกลางวันก็ร้อน ไม่มีผ้านุ่ง เดินโซซัดโซเซล้ม พอล้มก็ได้ยินว่าสูเจ้าลุกขึ้นมากินอาหาร มันก็พยายามเดินไปตามเสียง ไปเจอเขาขากเสลดเขาถมน้ำลายเขาขี้เขาเยี่ยวมันก็กินเป็นอาหาร กินแล้วก็หิว พอไปเจออาหารที่เขาวางไว้พอจะจับมันก็เป็นไฟเผามือ มันทนไม่ไหว จนมาถึงพุทธกัปนี้ มีพระพุทธเจ้ามาตรัสรู้ห้าพระองค์นะโมพุทธายะ บางแห่งว่าสิบ มันก็รอมาถึงพระพุทธเจ้าพระกกุสันโธที่เรียกว่านะ ก็ไปถาม เมื่อไหร่ผมจะพ้นทุกข์สักทีหนึ่ง พระพุทธเจ้าก็บอกสิ้นศาสนาเราแผ่นดินจะสูงหนึ่งโยชน์พระพุทธเจ้า พระโกนาคมจะมาตรัสรู้ ที่เรียกว่าโม มันก็รอไปจนถึงพระพุทธเจ้าองค์ที่สองก็ไปถามอีกท่านก็บอกสิ้นศาสนาเราลองไปถามพระพุทธเจ้าองค์ที่สาม พระพุทธกัสสป พุทธ ท่านก็บอกว่าสิ้นศาสนาเรา แผ่นดินจะสูงหนึ่งโยชน์หรือหนึ่งพุทธันดร ในสมัยนั้นจะตรงกับพระพุทธเจ้ามีนามว่าพระสมณะโคดมคือองค์ปัจจุบันนี้แหละ ญาติของเธอจะมาเกิดเป็นพระเจ้าพิมพิสาร แล้วเขาจะทำบุญให้ มันก็รอแล้วรอเล่าเฝ้าแต่รอ จนมาถึงยุคในสมัยพระพุทธเจ้าองค์ปัจจุบันของเราอุบัติตรัสรู้ ผลบุญของพระราชาที่บวชเนน กลับมาเกิดเป็นชฎิลสามพี่น้อง อุรุเวนกัสสปะขยากัสสปะนาทีกัสสปะฟังอทิตตปริยายสูตรสำเร็จ เป็นพระอรหันต์ จิตมันไม่ตายนะโยม เนี่ยพวกชอบบวชอย่างเงี้ยต่อไปเป็นพระอรหันต์หมดโยม อย่าสึกไปเป็นเมียเป็นผัวเขาล่ะจะลงนรกง่าย บวชแล้วมันบวชมันดีมันก็อยู่ไป เมื่อเช้าหลวงพ่อบอกชีที่นี่เยอะ อกหักหลักลอยคอยงานสังขารโทรม ไม่รู้ว่าชนิดไหน ไอ้ที่บวชด้วยศรัทธาก็มีไม่งั้นไม่อยู่กันอย่างนี้นะโยม ในเสมียนมาเกิดเป็นพระเจ้าพิมพิสาร ในคลังมาเกิดเป็นนางวิสาขามหาอุบาสิกา พ่อบ้านสวยมาเกิดเป็นพระรัฐบาล รวยหมดโยม นางวิสาขางามด้วยเบญจกัลยาณี งามห้าอย่างพ่อแม่รวยมาก วันจะแต่งงานบอกลูกเอ๋ยเอาสมบัติไปเป็นน้ำจิ้มก่อนนะลูกทองคำห้าร้อยเล่มเกวียนเงินห้าร้อยเล่มเกวียนถาดเงินห้าร้อยเล่มเกวียนถาดทองห้าร้อยเล่มเกวียน ช้างม้างัวควายข้าทาสบริวารชายหญิงอีกอย่างละห้าร้อย แม้จะหาของสักบาทยังหายากอะโยม เขารวย พระเจ้าพิมพิสารก็เป็นพระเจ้าแผ่นดินในแคว้นมคธ เป็นเจ้าของทรัพย์สมบัติในกรุงราชคฤห์ในแคว้นมคธทั้งหมด นี่เพราะอะไร เพราะทำอาหารถวายพระ ซื้อของถวายพระดูแลพระสงฆ์องค์ข้าเจ้าพระพุทธเจ้า ผลบุญมันทำให้ร่ำรวยนะโยมนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยอะไรมันดีแล้วทำเลย ชีวิตถ้าลำบากยากจนมันลำบาก คนจนเนี่ยอยู่ริมถนนก็ไม่มีใครเข้าไปหา คนรวยอยู่ในป่าก็มีคนก็เข้าไปหา คนรวย เป็นที่ คบหาสมาคมของคนอื่นๆเราอยากรวยทั้งนั้นโยม แต่บางสิ่งบางอย่างเนี่ยมันไม่ใช่เกิดง่ายๆรวยแบบพรสวรรค์เหมือนพระเจ้าพิมพิสารนางวิสาขาพระรัฐบาล เขาเรียกพรสวรรค์เกิดมาแล้วรวยเลย รวยแบบพรแสวงก็ทำมาหากินหัวใจเศรษฐีอุอากาสะ ทีนี้เล่าเลยไปอีกนิด พอพระพุทธเจ้าโปรดอาทิตตปริยายสูตรกับชฎิลเป็นพระอรหันต์ไปโปรดพระเจ้าพิมพิสารเป็นพระโสดาบัน บริวารอีก สิบเอ็ดนหุต ก็เป็นพระโสดาบันเหลืออีกหนึ่งหมื่นไม่ได้เป็น ทีนี้พระเจ้าพิมพิสารเนี่ยศรัทธาพระพุทธเจ้ามากนิมนต์พระพุทธเจ้าไปรับภัตตาหาร เป็นประจำถวายวัดเวฬุวัน แต่ไม่เคยกรวดน้ำเลย เปรตมันนึกถึงพระเจ้าพิมพิสารโอ้ญาติกูมาเกิดแล้ว กูจะพ้นจากความทุกข์ก็ เพราะอาศัยญาตินี่แหละ พอพระเจ้าพิมพิสารนิมนต์พระพุทธเจ้าและพระสงฆ์หมู่ใหญ่ไปมันก็ไปออกันข้างประตูข้างฝาช่องหน้าต่าง เพื่อจะรอรับส่วนบุญ พระเจ้าพิมพิสารทำบุญไม่เคยกรวดน้ำเลย หิวไม่ไหวตกกลางคืนไปร้องข้างพระราชวัง พระเจ้าพิมพิสารก็สะดุ้งตื่นเช้าก็ไปถามพระพุทธเจ้า ว่าเสียงที่ได้ยินเป็นเสียงอะไรพระพุทธเจ้าก็ตอบเป็นญาติของมหาบพิตร เขาตายไปแล้วเขาอดอยากข้าวไม่มีจะกินผ้าไม่มีจะนุ่ง เขามาขอส่วนบุญ มหาบพิตรทำบุญไม่เคยกรวดน้ำให้เลย พระเจ้าพิมพิสารก็ถาม ถ้ากันนั้นเกล้ากับผม อยากจะให้อาหารต้องทำอย่างไร มหาบพิตรจงถวายข้าวถวายน้ำในถ้ำกลางสงฆ์และกรวดน้ำส่งไปให้ หากเกล้ากับผมจะให้ผ้าผ่อนท่อนสบายจะทำอย่างไร มหาบพิตรจงถวายเป็นผ้าไตรจีวรในถ้ำกลางสงฆ์และกรวดน้ำส่งไปให้กับญาติ พระเจ้าพิมพิสารได้ฟังดังนั้นศรัทธานิมนต์พระพุทธเจ้าและพระสงฆ์หมู่ใหญ่ให้ไปรับภัตตาหารที่พระราชวัง ถวายข้าวถวายน้ำกับพระพุทธเจ้าและพระสงฆ์หมู่ใหญ่ พระฉันเสร็จทอดผ้าไตรถวายผ้าไตรอีกรูปอีกองค์ละหนึ่งผืน หลังจากนั้นพระพุทธเจ้าเนี่ย ตอนนั้นท่านเนรมิต เปิดให้พระเจ้าพิมพิสารเห็นสภาพเปรตซึ่งเป็นญาติ ร่างกายน่าเกลียดน่ากลัวผมกระเซาะกระเซิงหนังหุ้มกระดูก มาแออัดยัดเยียดเต็มไปหมด พระพุทธเจ้า อนุโมทนากถา ยะถาวาลิวหาปุลาปาลิปูเรนติสาคลัง ฝนตกในที่ดอนน้ำย่อมไหลไปสู่ที่ลุ่มฉันใด น้ำ ที่มันไหลที่มันบริบูรณ์เต็มเปี่ยมมันก็ไหลไปยังมหาสมุทรสาครให้บริบูรณ์เต็มเปี่ยมได้ฉันใด ทานที่ท่านได้กระทำแล้วอุทิศแล้ว ก็มีผลกับญาติที่ละจาก โลกนี้ไปแม้ฉันนั้น อิจฉิตังปฏิตังตุมหังคิปะเมวะสมิชตุขออิทธิผลที่ท่านปรารถนาจงสำเร็จสำลิดโดยเร็วพลัน จันโทปนะละโสเหมือนพระจันทร์ในวันเพ็ญมณิโชติละโสยถาเหมือนแก้วมณีอันสว่างไสวอธิษฐานอะไรสำเร็จได้ทุกประการ พระเจ้าพิมพิสารเอาน้ำใส่คนโท ภาชนะมีปากยาวๆเสร็จแล้วก็เทลงบนพื้นดิน อิทังเมยาตินางโหตุสุขิตาโหนตุยาตโย พอน้ำเทลงไปบนพื้นน้ำอันนั้นก็ไหลไปเกิดอัศจรรย์กลายเป็นสระโบกขรณีขนาดใหญ่ เปรตหิวน้ำลงไปอาบน้ำมีความชุ่มเย็น ขึ้นจากน้ำมาอาหารที่ถวายพระเป็นอาหารทิพย์เปรตบริโภคแล้วมีเนื้อหนังบริบูรณ์ขึ้น กลายเป็นเทพบุตร ผ้าที่พระเจ้าพิมพิสารทอดถวายพระกลายเป็นผ้าทิพย์ปกปิดกาย เพราะฉะนั้นเวลามีการตายมีญาติตายสิ่งที่ขาดไม่ได้ก็ต้องเอาพระไปทำบุญ แถวที่ผมอยู่นะครับเช้าเพลเนี่ยจะเอาพระ ทำบุญทุกวัน วันเผาก็จะมีการทอดผ้าสบงทอดผ้าไตร หลังจากนั้นพระพุทธเจ้า เนรมิตให้พระเจ้าพิมพิสารได้เห็นสภาพของเทพบุตร พระเจ้าพิมพิสารนี่ห่วงญาติมาก สร้างศาลาอีกหลังใหญ่ในศาลามีโต๊ะมีเตียงมีตังมีมุ้งมีหมอนมีเสื่อมีเครื่องครัวของใช้ทั้งหลาย กรวดน้ำไปให้เกิดเป็นวิมานทองคำ โต๊ะเตียงต่างของใช้ทั้งหลายก็กลายสภาพเป็นของทิพย์ เดี๋ยวนี้แถวสุโขทัยแถวพิษณุโลกเนี่ยเวลา วันเผา ก็จะมีเตามีกระทะมีหม้อมีมุ้งมีหมอนมีเสื่อมีผลไม้มีรองเท้ามีล่ม อีวันนั้นไปเทศ ได้คกมาใบสักกระเบือไม่มี อีวันหลังตามไปเทศ บอกวันนี้ไม่เอาคกนะขอสักกระเบือเพราะวันนั้นไม่ได้สักกระเบือไป โยมก็เลยให้มาอีกอัน และบางทีเดี๋ยวนี้ อย่างหลวงพ่ออธิบายเมื่อคืนเนี่ย เมื่อวานโอ้โหผมอัศจรรย์หลวงพ่อองค์นี้เก่งมาก ไปเทศเขาถวายรถซีวิกมาแปดแสน นี่อีกคันหนึ่งเนี่ยเนี่ยรถใหม่ๆที่หลวงพ่อนั่งมาคันขาวๆอะไรปาเจโร่หรืออะไรมิซูนั่นแหละ แม่นี่เกิดจากฝีปากท่านนะ ผมบอกผมฝากตัวเป็นลูกศิษย์หน่อยได้ไหมหลวงพ่อ ผมไม่เทศผมไปเทศไม่เคยได้อย่างหลวงพ่อเลย ไอ้ที่เคยได้มาอะไรรู้ไหมเล่า ลูกสาวเขาตายอายุสิบแปด กลัวลูกจะไม่มีอีแม่ก็เอากระโปรงมาถวาย ยกทรงส้นสูงลิปสติกหวี พอรับมาก็มานึกในใจแล้วกูจะใช้ยังไงล่ะเนี่ย กูนุ่งกระโปรงไปหมากวดกูตายห่าเลย ทรงก็ไม่มีจะยกเอามาถวายผมก็ไม่มีจะหวีถวายหวีพระ ผมนี่อนาถนะไม่เหมือนหลวงพ่อครับ บอกหลวงพ่อผมฝากตัวเป็นลูกศิษย์นะโอ้อย่าเป็นลูกศิษย์เลยเป็นเพื่อนกันดีกว่า แหมเมื่อคืนท่านจำวันแล้วผมยังสนทนาธรรมกับท่านนาน หลวงพ่อเป็นพระด็อกเตอร์มีปัญญามีความรู้ เราสนทนากับผู้รู้ความรู้เราก็กว้างขวางขึ้น เพราะฉะนั้นบุญกุศลเนี่ยครับอย่าคิดว่ามันมันไม่มีผล โยมอาจจะคิดทำบุญศูนย์เปล่าไหว้เจ้าดีกว่ากลับมาได้กินทำบุญศูนย์สิ้นกูไม่ได้กินอะไรเลย พระหัวโล้นเณรหัวล้านไม่ได้ช่วยกูทำนาไม่ได้ช่วยกูทำไร่ให้ไปทำไม ถ้าคิดอย่างนี้ก็เหมือนอนันตเศรษฐีตายไปแล้วไปเป็นขอทาน แต่ถ้าโยมฉลาดโยมคิดว่าพระเป็นเนื้อนาบุญ นาที่รกด้วยหญ้าหว่านเท่าไหร่ข้าวก็ได้น้อย นาที่เต็มไปด้วย บุญโยมหว่านเท่าไหร่ก็ได้บุญมากพระท่านมาตื่นเช้านั่งสมาธิสวดมนต์ จิตท่านสะอาดบริสุทธิ์ถึงจะหลับไปบ้างท่านก็ไม่ได้คิดชั่วกับใคร เพราะเรามาถวายกันเนื้อนาบุญ และผลบุญที่โยมได้หว่านในท่ามกลางสงฆ์เกิดอะไร ต่อไปรวยไม่รู้เรื่อง คนเกิดมารูปสวยรวยทรัพย์นับวิชาปัญญามากชาติตระกูลดีเพราะบุญนะโยมหนา เพราะฉะนั้นญาติโยมที่นี่เก่งตาแหลม รู้ว่าอะไรควรทำไม่ควรทำ พระหมู่มากๆมาโปรดเราเนี่ยโยม ถ้าโยมจะทำบุญบ้านเนี่ยเก้ารูปเนี่ยต้องเตรียมงานเท่าไหร่ กว่าจะเอารถไปรับพระกว่าจะไปขนไอ้นั่นขนไอ้นี่ แต่ตอนนี้พระท่านมาอยู่กับเราร่วมร้อยรูป เนี่ยคนฉลาดไฟร้อยดวงอะโยมสว่างขนาดไหน แต่ไฟมันต้องกินไฟนะโยม เพราะฉะนั้นพระเนี่ยก็ต้อง ปฏิบัติก็ต้องมีน้ำปานะมีอาหารเพราะฉะนั้นโยมต้องฉลาดที่จะทำ ตอนนี้ฝนหาใหญ่กำลังตกที่นี่คนฉลาดก็จะเอาภาชนะมาลองเก็บไว้กินในภายภาคหน้า เพราะฉะนั้นโยมสร้างสมของโยมมันติดในจิตยามเกิดใหม่บุญก็ตามมาอุปถัมภ์สมดังคำพระที่ว่าปุญญานิปะละโลกัสมิงปฏิถาโหนติปานินันติบุญนั้นย่อมเป็นที่พึ่งที่หวังตามติดไปทุกภพทุกชาติ ต่อไปโยมก็ไม่ต่ำกว่าคนไม่จนกว่าใคร ชอบไหมล่ะรูปสวย รวยทรัพย์นับวิชา ฉลาดปัญญามาก ชาติตระกูลดีไปไหนก็มีคนรักใคร่ ชอบไหม ชอบ อกหักหลักลอย ไม่ชอบ ใช่ไหม อันนี้เราทำเราได้นะโยมเอาละหมดเวลา เขาให้เวลาเท่านี้ สุดท้าย ก็ขออนุโมทนา กับคุณดวงใจพรดุสิตพร้อมครอบครัวและญาติพี่น้อง นะตั้งใจ นะอุทิศหาให้ร้อยตำรวจตรีเฮียงและยายสมานโคตรมี ปู่ย่าตายายและลูกหลานญาติพี่น้องที่ล่วงลับไปแล้วและเจ้ากรรมนายเวรเป็นจำนวนเงินถึง หนึ่งหมื่น บาท คนไหนเนี่ย คุณดวงใจมาไหม โอ้พระคุณท่านสาธุหน่อยครับ สาธุ แม่โยมฉลาดจริงๆเอาละอาตมาภาพ ขอกราบอาราธนาคุณของพระพุทธเจ้าทุกๆพระองค์พระปัจเจกพุทธเจ้าทุกๆพระองค์พระธรรมพระอริยสงฆ์ทั้งหมด พรหมทั้งหมดเทวดาทั้งหมดครูบาอาจารย์ทั้งหลายทั้งหมดสืบๆกันมา อันมีหลวงปู่ทวดสมเด็จพระพุทธจารย์โตพรหมลังสีหลวงพ่อพระมงคลเทพมุนีหลวงพ่อฤาษีลิงดำและหลวงพ่อปานเป็นที่สุด และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายที่ปกปักรักษาอยู่ณสถานที่แห่งนี้ มีหลวงพ่อพระประธาน เป็นต้นเป็นประธานในวัดนี้จงอภิบาลปกปักรักษา ท่านทั้งหลายให้มีแต่ความสุขและความเจริญจะคิดจะหวังสิ่งหนึ่งประการใดแล้ว ให้สำเร็จสมความปรารถนาให้มีความก้าวหน้าในอาชีพในหน้าที่การงาน ให้มีอายุมั่นขวัญยืนโรคภัยอย่าได้เบียดเบียนและให้เข้าถึงธรรม ที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้เข้าถึงแล้ว ด้วยกันทุกท่านทุกประการขอให้รวยรวยและก็รวยให้เข็ดสักทีนะโยม
สา
เอวังก็มีด้วยประการฉะนี้
สาธุ